นั่งแบบนี้นี่
สวัสดีครับผมชื่อเชครับวันนี้จะมารีวิวรถดั้มให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ เชฟพูดเชฟพูดสวัสดีครับ ผมชื่อเชฟครับ
ผมดีดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
ผมชื่อเชฟครับ
ผมดื้อเดฟครับ
วันนี้จะมารีวิวรถดั้มให้ดูนะครับ
นี่เลย ก็เด็กเลยครับ
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ นะครับรถดั้มมีกี่คันเนาะนับดูก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เก้าเจ็ดเก้า
ให้เชฟยืนถือก็ได้ครับอาเชฟยืนถือให้พี่เชนับ
หกคัน
พ่อ
เอาเชฟยืนถือเชฟยืนถือเอาเชฟลุกขึ้นครับ
นับได้แล้วหกคัน
นี่ เนี่ยเด็บไหน มาแล้ว
แปลกันไกลมาดิแปล
นี่ไง
ที่แกะมา
เจ๊มั่ง เจ๊มั่ง เดเจ๊มั่ง
ที่มันหมุนไม่ได้เลย หมุนไม่ได้น่าดีตาย เทไม่ได้เลยสักนิด
นี่ ไหน
เขียว อ้าวโอ้คันสีเขียวแกะง่ายเลย แข่งกันใครจะไปถึง และคันต่อไป อียะไอ้นี่เก่งแหละ ไอ้นี่แกะเองได้ด้วย โอ้ยยะหลุดเลย อ๋อ รู้แล้ว เราต้องแกะไอ้ตรงนี้มันออกแล้วก็จะเทได้ เรือ ตานี้ โอ้ย
นี่ไง
อ่ะ แล้วมาแข่งกันเลยไหม อ๋อแกะ สูตรก่อน แล้วค่อยมาแข่ง แป๊บเดียว ตอนที่แกะแป๊บเดียว
นี่ไง
โอ้
มาเลย
อย่าอย่าเพิ่ง
ล็อกเหรอ
เอามาเรียงกันตรงนี้ก่อน โอ้ โห โอ้โห เข้าชนชัย ว้าว
ว้าว
ว้าว ขนาดกิ้งยังไปได้ โอ้ชนะเฮ้อ เอาเจ้านี่ เจ้านี่เข้าเส้นชัยมาได้ด้วย โอ้โอ้โอ้ ไปไกลเยี่ยมยอดมาก มา โอ้โห โอ้ โอ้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  วิยะกลับมาเองได้ด้วย เออที่จริงมันไปฝั่งนู้น
ว่าไงต่อ ตุ่ม ตุ่ม เนียงเดเบ
เอาคันนี้เอาคันนี้ อันนี้ของพี่
น้องเดเบ น้องเดเบ
เอ้า
บี
ไอ้นี่ชอบด้วย
เบ
ตึงดึง ตึงดึงตึงดึง แหวะ เอามือไปจับขี้ไก่ เฮ้ย หินก้อนนี้มีขี้ไก่นี่หว่า เอามือไปจับขี้ไก่ได้ไงเนี่ย
น้องเต็ม น้องเต็มน้องเต็ม เต็มเต็มน้องไม่เต็ม จริงจริง
ข้างหลัง เดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่นะ ใส่เลย เฮ้ย ชิป
อันนี้รถดั้มหรือรถไฟเนี่ย
เชฟ ฮะ
รถดั้มหรือรถไฟเนี่ย
รถดำ รถดำต่อกัน แถวยาวชะมัด อ๋อรู้แล้ว ติดกัน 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 ฉันยืน อันนี้ต้องติดน้อย เย่ได้แล้ว นี่ต้องติดอีกนิด คันนี้ไม่ได้เลย เย่ได้แล้วคันสุดท้าย ติดนะ เย่ได้แล้ว เอา เอาของเชฟของเชฟเอาคันพวกนี้ คนละสามคันต่อกัน ชัก ชักชัก
จับ ตึ๊บ
ของพี่เป็นรถไฟของแท้
นี่ต่อที่สี่
ชัก ชัก ชัก
ตึ๊บตับตึ๊บตับ
อันนี้ต้องรอ
และดู ดู
ประกอบได้
น้องเด็ก
อืออือ
ตุ้มตุ้มตุ้ม
แน่ แน่ นั่น